เอาละครับทุกคนได้เวลามาสุ่มกาชาตู้ สิบเอ็ด ปี Dokkan แล้วในที่สุดก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นก็คือตู้ซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคู DAIMA และก็ซุปเปอร์ไซย่าสามเบจิต้า DAIMA เช่นกันนะครับ โดยเนี่ยแหละผมคิดว่าเนี่ยแหละคือ pattern ที่ควรจะถูกต้องที่ควรจะมานะ คือการเรียงจากการเอาตัวเด็กมาก่อน แล้วค่อยมาเป็นตัวผู้ใหญ่ แบบนี้ความ hype มันเรียงลำดับอยู่นะครับทุกคนแล้วมันยังรู้สึกว่าโอเคตัวเด็กมา เดี๋ยวตัวผู้ใหญ่จะมาต่อ ไม่เหมือนฝั่ง Legend ใช่ไหมทุกคนที่อยู่ดีๆก็เอาตัวผู้ใหญ่มาก่อน แล้วค่อยเอาตัวเด็กมาที่หลัง ความ hype มันลดขั้นทุกคน แบบนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทั้งสองตู้กันเลยนะฮะว่าตู้ไหนน่าสนใจกว่ากันในจุดนี้นะครับ แน่นอนว่าฝั่งโกคูเนี่ยโหสวยมากนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ mechanic ใหม่ใช่ไหม อี เอ็กซ์ Skill ที่มีโอกาสออกมาเป็นเหมือนเป็นซูเปอร์อีกขั้นหนึ่งเออสุดยอดมากนะครับ น่าสนใจ แล้วก็จะมีตัวละครอ่ะแน่นอนมาจินดูเป็นตัวข้างตู้ไปนะครับ แล้วก็อ่ามีตัวของอ่า Worldwide Download ด้วยนะครับทุกคนหรือเขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วนะครับ มันมีชื่อใหม่นะครับ ก็อ่ะเรียกกัน Worldwide Download เหมือนเดิมแหละนะครับ แล้วก็มีตัวอ่า Super Beto ด้วยนะครับ ตัวฉลองของปีที่แล้ว แล้วก็อ่ะคู่นี้เดี๋ยวได้ อี ซี เอ ใช่ไหมอืมก็รอลุ้นเลยตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากๆนะครับ แล้วก็โบลี่นะครับโบลี่จาก Worldwide เหมือนกัน แล้วก็ Beast แล้วก็ไดมะโกคู จะบอกว่ากอริโออย่างเงี้ยเออตู้ตู้ไม่ค่อย ก็ตัวดีนะ ตัวพวกตัว แอล อาร์ ก็โอเคเลยนะเบจิต้านี่ผมยังอยากได้นะมันไม่มีในใน ไอ ดี ต้องพูดอย่างนี้นะฮะ รู้สึกว่าถ้าให้ดีจริงๆ คงจะเป็นคู่นี้ที่รอลุ้นว่า อี ซี เอ แต่คงดีแน่ๆอยู่แล้วล่ะนะครับซูเปอร์เบโต้ก็ยังพอใช้ได้ในคอนเทนต์บางอย่างอยู่นะครับ ตัวนี้ยอดเยี่ยมนะครับ top สามแน่นอน มาจินดูไม่รู้เหมือนกันรอดูไปนะครับ ส่วนซูเปอร์ไซย่าสี่โกคูแน่นอน น่าจะ top สามเหมือนกันเก่งมากๆเนาะแล้วก็ฝั่งตู้แน่นอนคาร์นิวัลมันก็เหมือนเดิมนะทุกคนตู้มันก็จะค่อนข้างมันจะแย่กว่า Dokkan Dokkan เฟสเสมอไปนะครับเบจิต้านี่คือบอกเลยว่าเออผมชอบการ์ดนะการ์ดสวยมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูอ่ะเต็มเต็มนี่ตรงนี้ลืมเปิดฝั่งโกคูให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูฝั่งเบจิต้าก่อนแล้วกันนะครับเบจิต้าเนี่ยผมชอบการ์ดนี้นะฮะไอ้รูปเตะเนี่ยโอ้โหรูปเตะนี่คือเท่จริงนะโอ้โหมันได้มันได้เอาไปฟังดูดูฝั่งโกคูนิดนึงนะครับเมื่อกี้ลืมเปิดให้ดูโกคูโอเคปึ๊บอ่ะนี่ดูกันเต็มๆนะครับออร่าขาวแล้วก็โอ้โหนี่อัปเกรดให้มากๆสวยสวยจริงๆนะครับแล้วก็จะมีอ่ะร่างนี้ก็จะเป็นกระโดดพุ่งมาต่อยนะครับโอเคก็เดี๋ยวตู้เบจิต้าดูกันต่อใช่ไหมจะมีโรเซ่ด้วยโรเซ่ก็เป็นตัวละครที่ยอดเยี่ยมนะครับติด top สิบของเกมแล้วก็ตัวนี้เออแทบจะไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ <laughs> น่าเสียดายโบลี่ก็เหมือนกันนะครับแกมมาหนึ่งสองก็อืมนั่นแหละก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็ทั้งตัวนี้โอ้โหแต่ละตัวเนี่ยอาจมีตัวนี้เพิ่งได้ อี ซี เอ ไปล่าสุดก็อาจจะพอมาใช้งานได้บ้างนะครับพิกโกโลแน่นอนโอเคโอ้โหตู้ <laughs> ตู้นี้แย่กว่ากันมากๆนะครับทุกคน value ต่ำมากๆก็ถ้าให้ดีจริงๆมีใครบ้างอ่ะได้โรเซ่แล้วก็ได้ไอตัวไอแก๊งห้าตัว อี ซี เอ ใหม่นั่นนะครับเนี่ยมีอันนี้ห้าตัวแล้วก็โรเซ่แล้วก็มีแค่เบจิต้านะครับเบจิต้าในเก่งโดยไม่ต้องสืบอยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละคือตู้นี้ฝั่งนี้โอ้โห แย่จริงๆนะครับตามสไตล์คาร์นิวัลจริงๆเนาะก็แผนของผมก็คือเดี๋ยวเริ่มฝั่งโกคูก่อนนะครับแล้วก็ถ้าได้โกคูผมเอาแค่อย่างละตัวพอนั่นคือพื้นฐานในการเล่น Dokkan ผมผมไม่เอาไม่เอาเกินกว่านั้นไม่ปลดทางนะครับก็ปลดทางเนี่ยเป็นเรื่องของการว่าโอเคได้ที่หลังแล้วซ้ำหรืออะไร จากการได้จากตู้อื่นหรืออะไรเงี้ยแล้วนะทุกคนผมจะไม่มีการเปิดเพิ่มไปกว่านี้แล้วนะฮะก็ใครที่เปิดสองตู้นี้ครับขอให้โชคดีแล้วเราไปลุยกันเลยกับตู้ Dokkan สิบเอ็ด ปี เริ่มเลยครับไป โอเคมันมาเป็นแอนิเมชันแต่เฮ้ยมีท่านผู้เฒ่าโอเค ภูจัดไป ไม่รู้บทพูดนะ ไม่รู้บทเฮ้ยอันนี้คืออะไร บัฟบัฟ เฮ้ยนี่ไม่ชั่นแลปะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไม่รู้ไม่รู้ แต่มันขึ้นเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่อย่างนี้เลยเหรอ เดี๋ยวดูกันนะครับว่ามันมันปกติหรือเปล่านะทุกคน เฮ้ยถ้าได้ multi แรกนี่คือ เอานะเอา เพราะผมชอบไปดวงเกลือกับตู้คาร์นิวัลอยู่นะเออ ตู้ Dokkan เฟสเนี่ย โอเคไม่ใช่แต่น่าจะเป็น feature ไหม อืมน่าจะเป็นตัว feature หน้าตู้ปะทุกคน ก็ได้โกคูมินิมาแล้วนะฮะซูเปอร์ไซย่า โอเคโกเทงไม่ไม่เกี่ยวละนะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองเปิดกันอีก multi ก็น่าจะรู้นะทุกคนเอ้ยมาได้อันนี้ด้วย raffle ticket ใช่ไหมอันนี้เอาไว้ทำอะไรเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนะครับ summon point โอเคอ่ะไป ดูกันว่ารอบนี้มันจะเป็นแอนิเมชันแบบเมื่อกี้หรือเปล่านะที่ขึ้นเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่เลยงงมากนะครับ <laughs> หยำฉาเด็ก <laughs> มีหยำฉาเด็กด้วย โอเค อ้าวจริงๆด้วยเมื่อกี้เมื่อกี้คือแอนิเมชัน rare เนาะทุกคนก็คือการไปเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่เลยซึ่งคงจะเป็น feature แต่ไม่ได้การันตีตัวหน้าตู้เท่านั้นใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าไหนจะเป็นอันการันตีหน้าตู้หรือว่าเป็นอะไรเป็นพิเศษนะทุกคนลองคอมเมนต์มามาแบ่งปันกันได้นะครับว่าใครเจอแอนิเมชันอะไรแปลกๆนะครับ โอเคอันนี้คงไม่มีอะไรละ <laughs> Evil Blue โอเค เออได้แอนิเมชัน rare ตั้งแต่แรกก็เลยงงเลยนะทุกคนนะว่ามันเป็นอันนั้นเป็นพื้นฐานหรือเปล่าเนาะ โอเคมา โอ้โหมาหลายตัวมากนะครับ อันนี้ก็คือขยันอยู่เหมือนกันนะสำหรับระดับ Dokkan นะ ที่ทำแบบเอาเอาตัวละคร ทำใหม่ทั้งหมดเลยเนาะไดมะ โอ้โหอันนี้แบบเพนเพนมาก โอ้โหไม่มีจอแตกไม่มีอะไรขึ้นแค่ซุปเปอร์ไซย่าร่างเดียวนี่ โอ้โห สุดจริง อ่ะ ไปเร็วๆเลยแล้วกัน คิดว่าคงจะไม่มีอะไรนะครับ ขอดูแวบๆหน่อย <laughs> โอเค เทเลส จัดไป ก็ รอบฟรีนะครับ มี สามแถมหนึ่งด้วยนะครับ ก็ดีมากๆในช่วง อ่า มีเวลาจำกัดแหละนะ แต่ก็นานนะครับ เฮ้ย อันนี้ combo นะครับ สิบแปด กูรูริน เนาะ แต่บทพูดเนี่ยไม่ได้มีโอวาริดาหรืออะไรนะทุกคน เออ เป็นคาเมฮาเมฮาเฉยๆแล้วเมื่อกี้ จอแตกหนึ่งครับ หมั่งปากกระปัง อีกที ปั๊บปั๊บ โอเค จะเป็น แอล อาร์ ใช่ไหม อันนี้น่าจะต้องเป็น แอล อาร์ นะครับ แล้วเป็นฟีเจอร์ด้วย เดี๋ยวนะมาอีกแล้วเหรอ พอเฮ้อะ พอเฮ้อะ ไม่เอาแล้วโกคูตัวเนี้ย สับเป็นตัวอื่น เอา เอาเป็นคู่ แอล อาร์ Blue ด้วยก็ได้ คู่ แอล อาร์ Blue คู่ แอล อาร์ Z คู่ Z ผม กดหมดหรือยังวะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังวะ ไม่แน่ใจเลยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้ Android นี้ อ๋อ ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวใหม่ ตกใจ อ่ะ โอเค ไปกันต่อครับทุกคน ขอตัวหน้าตู้ตัวอื่นบ้าง อันนี้ไม่น่าจะคอมโบอะไรกันนะ แต่ดู ดู ดูมีอะไรพิเศษป่ะ เสียงมันฟุ้งฟิงฟุ้งฟิง บท บทพูดโอเค ขึ้นเป็นสอง แล้วจบที่สองเฉยๆ นะฮะ ขอซุปเปอร์ไซย่าสี่โกคูไดมะให้มันจบๆตรงนี้ เป็นไปได้ไหม มาเหอะ ไม่อยากลงเยอะนะครับ จะบอกว่ายังไม่อยากพูดว่า Dokkan เป็นเกมที่รักผมนะทุกคน จนกว่าจะเปิดตู้นี้เสร็จนะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> เดี๋ยวค่อย confirm อีกทีนะฮะ ว่าเกมนี้จะรักเราหรือเปล่านะครับ แต่ในปีนี้ในปีที่ไม่ใช่ปีไม่ใช่ปีนี้ในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย สองพันยี่สิบห้า สองพันสิบห้า อะไรวะ นั่นแหละ คือจะบอกว่าดวงของผมกับ Dokkan คือค่อนข้างดีมากๆ แทบจะไม่พลาดตัวละครใหม่เลยนะฮะ โอ้ไม่ขึ้นเป็นสามแฮะ โอเค อยากเห็น อยากเห็นภาพอาร์ตสามนะครับ ก็หวังว่ามันจะยังดวงมันยังยัง carry มาถึงปีนี้ด้วยนะทุกคน เออ สองพันยี่สิบหก ต้อง going strong นะฮะ โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 <laughs> ปัง จี ที ก็มา โอเค เดี๋ยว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  ผมคิดก่อน ขอ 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 ขอทำอะไรสักอย่างก่อนนะครับ สลับไปหน้าหลักไม่ได้ เดี๋ยวเพลงไดมาขึ้น อ่า เบจิต้า หนึ่งที แล้วเราสลับไปโกคูครับทุกคน ลองดู ลองดู ลองอะไรแบบนี้บ้าง สลับสลับบ้างนะทุกคนนะ แหวกแหวกหน่อยนะฮะ จัดไป เผื่อมันจะ reset luck ไง นะฮะ reset เฮ้ย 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 ขี่อะไรกันมาวะน่ะ เฮ้ย มันต้องเป็นอะไรดีแน่นอนทุกคน อารมณ์เหมือน บูไออะไรนะซาตานขี่บูอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทางอุ้มไม้อย่างเงี้ย แน่เลยบทพูดก็เปลี่ยนไม่ใช่คาเมฮาเมฮ่าเฉยๆนะฮะ โอ้ขึ้นไปซุปเปอร์ไซย่าสามครับ เจ๋งมา เบจิต้ามาเลยดีกว่าซุปเปอร์ไซย่าสามมาแล้วนะครับ ซุปเปอร์ไซย่าสามมาแล้วเบจิต้าต้องตามมาถูกไหม ถูกไหม ฟึบ เอายัง โอ้โหไกลยังวะ อันนี้แหละไม่ใช่เราไปไป โอ้โหมาจากไหนวะเนี่ย เออมันมันคงจะไอไอที่มันสามตัวนั้นมันขี่ท่อนไม้มานั้นคงจะเป็น แอล อาร์ เฉยแต่ที่เป็น แอล อาร์ หลุดเลทนะทุกคนไม่ใช่หน้าตู้ เออมาจากไหนก็ไม่รู้นะฮะพิกโกโรโกคูจากภาคไซย่านะครับโอเคไปกลับไปตู้โกคูกันต่อนะฮะ ดูแล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ reset ดวงเราได้หรือเปล่านะครับเฮ้ยเบจิต้ามาฟิวชั่นไป มันมีฟิวชั่น <laughs> มีฟิวชั่นนี่หว่า <laughs> ไป จอแตกหนึ่งครับ thank you Dragon Ball มา มันต้องมา แต่คือแสดงว่าถ้าอย่างนี้ตู้นี้ก็คือเบจิต้ามาคู่กันก็คงจะไม่ได้ มีอะไรลุ้นเป็นพิเศษใช่ไหม มา <laughs> มาเจต้า มาจากไหนวะ โอ้โห เวลา อือหือ จี ที จ้ะ ใช่ Original ไดมะนะครับทุกคน จี ที ตอนนี้นะฮะเราเรียกกันว่าอย่างนั้นนะครับ รอบฟรีเนี่ยแหละ มาจินดูกับแพนซี่ ไม่ใช่ตัวที่ combo กันแน่นะ <laughs> โอ้โหนี่ทุกคนดูเกลือๆเหมือนกันนะเริ่มเริ่มมาเนี่ย เริ่มมาได้ได้ดูเกลืออยู่นะ ยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยยังไม่มีตัว แอล อาร์ ดีๆเลยนะ คู่ Z คู่ Blue ตัวหน้าตู้เดียวที่ได้คือไอซูเปอร์ไซย่าโกคูมินิทุกคน อันนี้ถือว่า โอ้โหบีรุสจ้ะไปเชิญครับเชิญกลับเชิญกลับภาคตัวเองเนาะอ่ะ ขอ ขอเหอะอย่าให้มันอย่าให้มันต้องเกลือเลยนะสิบเอ็ดปี ไคโอชินพิโกโลแล้วก็มาจินดู คาเมฮาเมฮ่าเฉยๆเนี่ยเด็ก คือมันจะต้องเป็นใคร combo ใครคือแน่นอนเราเห็นกุลุลินกับสิบแปดเรารู้อยู่แล้วเป็น combo กันใช่ไหมแต่แบบ อันนั้นคือมัน combo ตั้งแต่แรกแล้วอะแล้วอันเนี้ยล่ะใช่ไหม อันนี้คือต้องเป็นใครกับใครโกคูกับเบจิต้าก็ดูไม่มีอะไรนะครับ แต่จะมีแบบไอ้ไอ้ที่ขี่ขี่ไม้กันมานะครับ ขี่ท่อนไม้กันมานะครับเป็นเถาไฟไปสอง อันนั้นก็คงจะเป็น แอล อาร์ นะครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวทุกคนครับผมขออนุญาตปิดเกมเปิดใหม่นะครับแบบดวงมัน <laughs> นรกพอสมควรนะครับทุกคนจากที่เปิดมาเมื่อกี้นะฮะเดี๋ยวผมขอเล่นแอนิเมชันสักอันหนึ่ง Dragon Punch มีอันไหนเล่นอันไหนได้บ้างเอาอันนี้ไปเลย อี เอ็กซ์ Super นะครับ โคตรเท่นะ Dragon Fang Shout เสียงคำรามเขี้ยวมังกรอะไรเงี้ย เท่จริงเท่จริง และมีบทพูดด้วยนะ อี เอ็กซ์ นะทุกคนอารมณ์เหมือน Active นะแต่ก็อันนี้ก็แค่ เฉยๆ <laughs> โอเคมารูปนี้นะครับทุกคนจำไว้นะครับกำหมัดนะกำหมัดไว้เลยทุกคนมา จัดเลยนะครับ กำหมัดแล้วทุบคนละหนึ่งไลค์เลย <laughs> ไปนั่นโอเคมีเบจิต้ามาครับ บทพูดบทพูด บทพูดเปลี่ยน ต้องฟีเจอร์แล้วแหละ ถูกไหม <laughs> ทำไมมันจบแค่ซุปเปอร์ไซย่าสองวะ จริงๆมันก็ไม่ใช่ซุปเปอร์ไซย่าสองแล้วนะทุกคนนะมันแค่ผมตั้งเฉยๆนะ เอออ่ะมาเหอะจบจบ หรือสองวะเออน่าจะสองแหละจำถ้าจำไม่ผิดเนาะได้มาดูนานแล้วมาเป็นปีแล้วเนาะ Dokkan <laughs> Dokkan ตัวเพิ่งมานะครับ มาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วมันได้มาทุกคนถ้าจำไม่ผิดเนาะ อืม โอ้โหทุเรศ ทุเรศมาก จ้า เฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอานะเกลือเปิดสิบเอ็ดปีไม่เอานะ มีเบจิต้าอีกแล้วครับ โอ้โหโน่เหรอโอ้โอโน่ อะโอโน่อ่านไงวะเออนั่นแหละประมาณนั้น Thanks โอเค กอริโอมาทำอะไร เฮ้ยอันนี้เป็น อันนี้ต้องของใหญ่แล้วป่ะทุกคน อันนี้คือการันตีหน้าตู้แล้วป่ะ ต้องใช่ ต้องใช่ทุกคนมันเป็นผมได้ร่างเด็กแล้วอันนี้ร่างผู้ใหญ่ มาเหอะ มาเหอะ เฮ้ยผมว่ามันมีอะไรเว้ยผมว่ามันมีอะไรเว้ย ถูกไหม อย่างน้อยต้องหน้าตู้อะ ไอ้โบลี่ โอ้ยจ้ะคือฟีเจอร์หน้าตู้ครับสรุปเนาะก็ <laughs> มาคู่กับยาจิโรเบ้นะครับโบลี่กับยาจิโรเบ้นะฮะอะไรวะ โอ้โหแอนิเมชันเวอร์นะแต่คือมันด้วยความว่าหน้าตู้มันก็เยอะนะทุกคนนะอืม ดังนั้น <laughs> โหนี่ผมได้หน้าตู้แย่ๆ ทั้งหมดเลยนี่หว่า โอ้โหสิบ สิบแปดกับมาจินคูถามจริง โอ้โหสุดว่ะ เกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน <laughs> โอเค พอแล้ว พอแล้ว Dokkan พอแล้วเนาะ เออ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว มี มีแกล้งกันนิดนึงนะฮะทุกคน เราต้อง เออ เขาอาจจะอยากแกล้งเรานิดนึงว่าแบบ เออ ดวงดีมาเยอะแล้วอะไรอย่างงี้เปล่า ขี้โม้เกินหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ my god จะบ้าตาย จะบ้าตาย ดีๆเถอะ ดีๆเถอะ สิบแปด กับพิกโกโลไม่ใช่คอมโบแน่นอน โอเค โอโอโนครับ ก็คือฟีเจอร์หน้าตู้ แล้วรอบนี้จะเป็นซูเปอร์ไซย่าสี่ครับปะ คอริโอมา ว้า คอริโอทำอะไรวะทุกคนเชียร์เหรอ <laughs> มาเหอะ ตรงเนี้ย จบจบ ซุปเปอร์ไซย่าสี่มายิงทั้งทีแล้ว ต้องออกเป็นซุปเปอร์ไซย่าสี่ เช่นกัน มาเลย กำหมัดมาเลย กำหมัดมาเลยพี่มา โอ้โห บีส จ้ะ เออ แล้วก็หลุดไป โอ้โห ใน ในพลบู อ่ะ เอาเข้าไป <laughs> แล้วหลุดไปตัวที่ผมไม่อยากได้ทั้งนั้นเลยนะ ของตู้นะ โอ้โห เจอเนมบูไป เอาให้ครบเลยเนาะ เออ ตัวอะไรวะเนี่ย แต่ละตัว ทุกคน โอ้โห หน้าตู้ หน้าตู้ออกอะไรวะเนี่ย โอเค มาบินกันสาม <laughs> ขี่ ขี่ มันเรียกว่าอะไรวะ จำไม่ได้แล้วนะทุกคนนะ เออ นั่นแหละ ถ้าขี่กันมาแบบนี้น่าจะต้องเป็น แอล อาร์ ถูกปะ น่าจะต้องเป็น แอล อาร์ ถูกไหม มาเหอะหน้าตู้ให้มันจบจบ วิส มาเหอะ กำมือมาเลย กำหมัดเตรียมต่อยมาเลย มา โผล่ขึ้นมาจากหินมาเลยมา เร็ว โอเค คู่แซด คู่แซด แซดผมน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ <laughs> หรือเปล่าวะ เออ ร้อยแล้วแหละ เกินร้อยแล้วด้วยนะครับ โอเค ก็คือมันถ้าขี่ไอ้นั่นมาก็คือจะเป็น แอล อาร์ feature มั้ง น่าจะ น่าจะดีขั้นนั้น แต่ว่าก็ยังไม่ถูกตัวอยู่ดีนะครับ ยังไม่โดนตัวที่อยากได้อยู่ดี กอริโอ อะ เอาโอโน โอโอโน ไม่มา เอ้ย มันจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ มันจะเกลืออย่างนี้ไม่ได้นะ Dokkan เฮ้ย เราชมนายไว้เยอะนะ เกมที่เรารักอะ จำได้เปล่าเราเองไง Exblaze ไง เฮ้ย เฮ้ย เราเพื่อนกัน <laughs> เราเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ โอ้โห นาย โอ้โหเอาเอาเข้าไปเลยอ่ะ เออ รับฟรีครับ ของฟรีดีหรือเปล่าทุกคน ของฟรีและดีมีอยู่จริงหรือเปล่า ไอ้หยำฉานี่มาจากไหนก่อน <laughs> มีหยำฉามาบินด้วยนี่ฮาจริงนะฮะทุกคน ดูแล้วดูแล้วเกลือๆนะตู้นี้นะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะโชคดีกว่าผมแล้วกันนะครับ เออ ก็ รู้สึกจะหนักอยู่พอสมควรแล้วสำหรับผมนะจุดนี้นะครับ ขอขอเฮ้อไดมาเนี่ยนะอืม ขอเถอะ โอ้โหไคโอเคนโกคู จ้ะ อ่ะไปกันครับน่าจะเป็นลูปสุดท้ายของเราในวันนี้นะฮะ แพนซี่กอริโอมาจินดูนะ กอริโอกับแพนซี่น่าจะ combo เนี่ยบทพูดเปลี่ยนนะครับ เฮ้ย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  เป็นมินิครับมินิ มินิมายิงครับฟีเจอร์จัดไป ขอเหอะตรงนี้แหละจบจบทุกคนมา มาลุ้นกันครับ กำหมัดนะ กำหมัดเท่านั้น โอ้โหมินิเบจิต้าจะ อืม ก็ยังไม่ได้หรอกนะแต่ก็ ในจุดนี้คืออ่ะอ่ะขอรับไว้ก่อนแล้วกันนะครับแต่ขอซูเปอร์ไซย่าสี่ด้วย ขอซูเปอร์ไซย่าสี่ด้วยได้ไหม ขอพี่ชายใหญ่นะครับ มาเถอะ จะ <laughs> ล้างโตผิดภาคนะฮะโอเคโอเค ได้ เล่นตลกอะไรกันวะเนี่ย Dokkan ฮะจะหมดแล้วนะเนี่ย พอแล้วตรงนี้แหละมาเหอะ ขอแอนิเมชันแบบเพนเพนแบบเซนโอแบบ มิติโลเซ่เลยได้ไหม หลังจากเนี้ย ฮะ ไม่เอาอะไรไดมาแล้วเอามิติโลเซ่เอาเซนโอเลยได้ปะ อ่ะจอแตกหนึ่งทีสองทีไป ทีเดียวพอเท่านั้นนะครับ โอ้โห เอาวะ Dokkan เล่นผมแล้วนะฮะ <laughs> Dokkan เล่นผมแล้ว โอ้โหอ่ะไม่อ่ะโอเคจ้ะ อันนี้แหละนะทุกคนมิติโลเซ่เซนโอต้องมานะครับ จัดไป มาเหอะ มันจะมีมิติโลเซ่ได้ไหม ผมว่าก็น่าจะยังมีได้นะอืม โอ้โหนาฮาเระกับมาจินคูครับ ตรงนี้เซนโอแวบมาเลยนะไหมทุกคนผมดึงปุ๊บ เซนโอแบบแวบมาเลยโอเคไหม <laughs> ไม่ง่ายอย่างนั้นไม่ง่ายอย่างนั้นนะฮะ โอ้โหเอาอะ เริ่มต้นฉลอง สิบเอ็ด ปี ด้วยเกลืออย่างนั้นเหรอ ไม่เอานะ ไม่เอานะ โอมาสึเก็บปี ไม่เอานะ นายจะมอบเกลือให้เราไม่ได้ โอเค โอเค แต่ละตัวเว้ย โอ้โห คู่บูมาสักตัวก็ยังดีไป อ่ะ รอบฟรีสุดท้ายครับทุกคนกับเพชร หนึ่งเพชรที่เหลือของผมนะฮะ มากันเยอะเหมือนกันนะครับ แต่เป็นคาเมฮาเมฮาเฉยๆเลย โอเค น่าจะพอรู้ชะตากรรมแล้วนะฮะทุกคนจุดนี้ คงจะไม่มีอะไรพลิกนะฮะ โอ้โห แอนิเมชัน สุดเกลือ เอ้ย ศาสตร์มืดต้องเข้าอีกแล้วเหรอเนี่ย ศาสตร์มืดต้องเข้าอีกแล้วเหรอ เฮ้ย <laughs> โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เกลือนะ เกลือเลย อันนี้เกลือแบบเกลือ เกลือ เกลือเลยอะ อะไรขนาดนี้วะเนี่ยทุกคน โอเค ทุกคนก็คงต้องจบกันไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ทุกคนผมคงต้องไปดองเพชรมาใหม่ แล้วก็มาคงมาไล่เปิดเรื่อยๆนะฮะ เดี๋ยวก็คงได้นะครับ ทุกคนหวังว่า นะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ยังไม่ได้นะครับ แล้วก็ดีใจกับคนที่เปิดได้ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ดูชอบอย่าลืมกดไลค์ และใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป เจอกันครับ